มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวอิ่มอร่อยกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตกนะคะ เพื่อนๆดูสิคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆมาค่ะ มาเข้าครัวกันเลยนะคะ และนี่นะคะเป็นวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ อาจจะไม่ครบนะคะ อาจจะมีหลงเหลืออยู่ข้างนอกนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ เนื้อวัวนะคะ นี่นะคะทำเนื้อเปื่อยนะคะ แล้วก็เนื้อสดนะคะ แล้วก็จะมีเส้นถั่วงอก อันนี้เลือดนะคะ เลือดเป็นถุงๆเลยค่ะ แล้วก็เล้งนะคะ นี่นะคะ เลือดแตกเลยค่ะ เลือดแตก <laughs> แล้วก็เล้งนะคะ นี่นะคะเล้งเราก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เครื่องปรุงผงปรุงรสต่างๆนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ผักชีเนี่ยเราก็เอา รากเก็บไว้ต้มนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หั่นผักชีเป็นฝอยๆประมาณนี้นะคะ กับ ต้นหอมนะคะ พักใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อยากกินเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งหม้อนะคะ ต้มน้ำนะคะ เอาเล้งใส่ไปนะคะ เล้งที่เราลวกน้ำทิ้งไปแล้วนะคะ ดับความคาวนะคะ เพื่อนๆ เมนูสูตรนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆ ตามด้วยกระเทียมนะคะ 1 หัว แล้วก็ พริกไทยเม็ดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ เป็นเครื่องยาจีนนะคะ ไว้ตุ๋นเนื้อนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้เขาตอนแรกจะเอาถุงเดียว แต่นี้เขาให้มา2ห่อ เขาบอกเขาซื้อผิดมา <laughs> เป็นเนื้อตุ๋นกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เลยรวมกันไปเลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำเนื้อเปื่อยนะคะ นี่นะคะ เนื้อนี่ก็สดๆใหม่ๆนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องตุ๋นใช้เวลานานนะคะ นี่นะคะ เคล็ดลับในการตุ๋นเนื้อนะคะ ให้เปื่อยเร็วๆนะคะ เอาช้อนสแตนเลสนะคะ ใส่ไป2อันค่ะ <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องตุ๋นใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ดูว่าความ ร้อนของไฟจะนานแค่ไหนนะคะ เติมน้ำให้เต็มเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ปิดฝาตุ๋นไว้ก่อนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมา เปิดฝานะคะ เอาฟองออกนะคะ ฟองที่มันลอยๆเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ตักออกซ้อนเอาออกนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะทำการลงคลิปนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 14.30 น.นะคะ หากเพื่อนๆว่างแวะเวียนเข้ามารับชมคลิป หาอะไรอร่อยๆกินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ รากผักชีนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ นี่นะคะ 2 ทัพพีค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วฝาขาวนะคะ อีก 2 ทัพพีเช่นเคยนะคะ <laughs> สูตรบ้านเก๋ๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใครสนใจวิธีนี้นะคะ ก็ลองทำกินกันได้นะคะ อร่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหวานให้กับน้ำต้มกระดูกของเรานะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ที่จริงก็ใช้หัวไชเท้าได้นะคะ เพิ่มความหวานให้กับน้ำต้มกระดูกของเรานะคะ วันนี้ลืมนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ยหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ผงปรุงรสนะคะ เป็นรสดีนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะได้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ชูรสนะคะ นี่นะคะ อีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ <laughs> ตุ๋นเพื่อให้เปื่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติของน้ำก่อนนะคะ ว่าจะโอเคตามที่เราต้องการไหมนะคะ อร่อยค่ะ รสชาตินัวกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราตุ๋นกันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ดีมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลวกเส้นกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ 1 ห่อนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ในระหว่างที่เรารอเนื้อให้เปื่อยนะคะ เราก็มาทำการลวกเส้นหมี่ก่อนนะคะ นี่นะคะ 1 ห่อนะคะ <laughs> 1 ห่อนี้ก็เยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่ประมาณ 1 กิโลหรือครึ่งกิโลเนี่ยแหละค่ะ ก็ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ลวกไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พอเส้นเริ่มใสๆเราก็ตักพักนะคะ พักใส่ถาดไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ โรยน้ำมันนะคะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ นี่นะคะ สง <laughs> โอ้ยน่ากินค่ะ นี่ก็ได้หลายจานนะคะ หลายถ้วยเลยค่ะ เพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยนะคะ หอมหอมหอมกระเทียมเจียวนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะ ลงไปในหม้อเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อความสะดวกในการกินนะคะ <laughs> หอมมากๆเลยค่ะเนื้อ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเนื้อมันจะเปื่อยพอที่เราจะหั่นกินได้ยัง โอ้ ก็เปื่อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราตุ๋นไปก่อนนะคะ นี่นะคะ มันก็เปื่อยแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ที่นะคะ <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่เลือดลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำตกทั้งหม้อเลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ถุงมันแตก ซื้อมาไม่รู้ยังไงถุงแตก <laughs> เลือดกระจาย <laughs> เลือดกระจายคาถุงเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ 1 ถุงเลยค่ะ น้ำเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นเนื้อนะคะ เนื้อสดนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลย เนื้อสด <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ บางๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ 1 ชิ้นเนี่ยก็ประมาณครึ่งกิโลนะคะ นี่เราหั่นหมดเลยนะคะ เป็นชิ้นบางๆ เป็นเนื้อสดนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมีลูกชิ้น มีเนื้อเปื่อย มีเนื้อสด <laughs> ให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่จานไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวก เนื้อกันนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินสีสดใสมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราจะขอหั่นเนื้อเปื่อยก่อนนะคะ เราเอาออกมาวางพักให้เย็นแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ ใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพื่อมันจะได้อรรถรสในการกินนะคะ <laughs> เราหั่นแค่นี้ก่อนนะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ เราจะหั่นแค่2ชิ้นนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เนื้อเนี่ยก็เปื่อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เปื่อยแต่ไม่เปื่อยเละนะคะ กำลังดีนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ พักใส่จานไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อของเราน่ากินมากๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อสดเนี่ยเราก็เอามาลวกในหม้อที่เราต้มเนื้อไว้นะคะ นี่นะคะ ลวกพอประมาณนะคะ เอาพอขาวๆประมาณนี้พอนะคะ ไม่ต้องลวกให้นานนะคะ เป็นมีเดียมมีเดียแบบนี้กำลังอร่อยเลยนะคะ ไม่เหนียวมากนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาพักใส่จานไว้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เนื้อเปื่อยของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆมากินกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตกนะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป ทั้ง FC ในประเทศและต่างประเทศ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรงเฮงเฮงรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ